สวัสดีครับ ผมทิง Tempo by tingper นะครับ วันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของการรัวนะครับ roll นั่นเองนะครับ ผมทบทวนนิดนึงนะครับ การรัวนั้นมีอยู่ สาม แบบ อย่างแรกเลยคือ Single Stroke Roll อย่างที่ สอง คือ Double Stroke Roll หรือ open roll ที่เรากำลังจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ อย่างที่ สาม ก็คือ Buzz Roll นะครับผม ซึ่งจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับอ่ะ open roll หรือว่า double stroke roll นั้นนะครับ ก็คือการตีตามชื่อเขาเลย double คือข้างละ สอง ครับ โอเค เราจะได้ยิน double stroke roll เยอะ ๆ เลยในวงโยนะครับ ในวงโยเนี่ยจะใช้ double stroke roll เยอะมาก หรือว่าเราจะเรียกว่า open roll ก็ได้ครับ อย่างเช่น อ่ะ อ้าวทั้งหมดที่ผมรัวไปเมื่อกี้นะครับ คือการ double stroke roll หรือ open roll ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนการนำมาใช้กับกลองชุดนั้น ก็สามารถใช้ได้หลากหลายสุดๆนะครับ สามารถใช้เป็นลูกเล่นอะไรต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ หรือว่าเอามาใช้ในการโซโล่ได้เลยนะครับอ่ะสมมุติว่าเวลามันอยู่ในจังหวะมันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะสามารถมาเป็น five stroke roll อีกทีนึงได้นะฮะถ้าเป็นลูกส่งอาจจะเป็น seven stroke roll ก็ได้ นะครับและนี่ก็คือ double stroke roll หรือ open roll นั่นเองนะครับ เอาไปฝึกกันให้ดีนะครับผมสำคัญเลยก็คือพยายามให้เสียงที่ สอง เวลาไม้เด้งขึ้นมาเนี่ย หนึ่ง สอง มีความแข็งแรงด้วยนะครับ อย่าให้แข็งแรงตัวเดียวอย่างเช่น อ่าให้พยายามให้แข็งแรงทั้งสองเสียง โอเคครับ วันนี้ผมฝากไว้กับ Double Stroke Roll นะครับ อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็แชร์ต่อให้เพื่อนด้วยนะครับ Subscribe YouTube Channel ผมได้ที่ tingper นะครับ ผมพิมพ์ไปเลยเจอแน่นอน กดรูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครครับ คลิปหน้าเตรียมพบกับ Buzz Roll ครับ สวัสดีครับ